วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการพัฒนาการจัดการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยการเปิดชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียน ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ เทคนิคการต่อเรื่องราว จิ๊กซอว์ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยนางสาวพวงรัตน์ สีหะชัย พนักงานราชการ โรงเรียนสนมวิทยาคาร สังคมศึกษาเป็นศาสตร์บูรณาการประกอบด้วยวิชา ประวัติศาสตร์ ศีลธรรม หน้าที่พลเมือง เศรษฐศาสตร์ และภูมิศาสตร์ มีเป้าหมายที่สำคัญที่มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีมุมมองหลากหลาย มีมโนทัศน์สำคัญสำหรับใช้ทำความเข้าใจโลกและชีวิตที่กว้างขวาง เป็นผู้มีความสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมประสบการณ์ พัฒนาตนเอง และใช้ศักยภาพของตนเองอย่างรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง จากการสอนของครูในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่านักเรียนยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ ครูจึงค้นหาวิธีการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการแก้ปัญหาของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วม จากกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และได้ศึกษาข้อมูลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พบว่ารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ เทคนิคการตัดต่อจะช่วยให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ จึงนำรูปแบบนี้มาใช้ในการเปิดชั้นเรียน วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนวิเคราะห์หลักธรรมที่เกี่ยวกับวันสำคัญ และเทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นร้อยละ 80 เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติด้วยการลงมือปฏิบัติผ่านกระบวนการกลุ่ม ขั้นตอนการดำเนินงาน วางแผนการดำเนินงานโดยการสร้าง PLC ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มีการวิเคราะห์ปัญหาผู้เรียน ได้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ เทคนิคการต่อเรื่องราว ดำเนินการติดตาม โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้จากการ PLC นำไปเปิดขั้นการแบ่งปันและขยายเครือข่าย มีการเผยแพร่ผลงาน และสร้างเครือข่าย PLC ขั้นสะท้อนผลการดำเนินการ มีการสะท้อนถึงผลความสำเร็จ สะท้อนปัญหาและอุปสรรค และการยกย่อง
พระพุทธศาสนาเนาะอย่างจะมี
ตัวอย่างการจัดการเรียนรู้จากการเปิดชั้นเรียน
ตัวให้ดูนะคะก็คือสื่อนะคะทีนี้ก่อนที่จะแจกใบความรู้แล้วก็จะให้นักเรียนดู
ขั้นที่ 1 สร้างความสนใจ
PowerPoint นะคะครูก็จะถามนักเรียนว่านักเรียนรู้จักวันสำคัญทางศาสนาวันอะไรบ้างวันอะไรบ้างคะลูก วันมาฆบูชาวันอะไรอีก วัน อาสาฬหบูชาไหมคะหรือวันอะไรได้ไหมได้วันอะไรลูก อาสาฬหบูชานะคะนี่ดูเขาได้วันอาสาฬหบูชาโอเคต่อไปอันนี้กลุ่มที่เท่าไหร่ลูก
ขั้นที่ 2 สำรวจและค้นหา
กลุ่มที่3เนาะหยิบเองลูก กลุ่มที่3ได้วันอะไรอัฐมีบูชาไหมคะโอเควันอัฐมีบูชานะคะกลุ่มที่เท่าไหร่ลูก กลุ่มที่1ไหนกลุ่มที่1โอเคได้วันอะไร พูดออกมาให้ครูได้วันอะไรลูก
วันมาฆบูชา
วันมาฆบูชานะคะต่อไป กลุ่มสุดท้ายไม่ต้องจับก็ได้เหลือวันอะไรก็วันนั้นแหละกลุ่มเราได้วันเหลือวันอะไรเอาไหนใครได้วันมาฆบูชา ไหนใครได้วันอัฐมีบูชาไหนใครได้วันอะไรคะ อาสาฬหบูชาเหลือวันอะไร วิสาขบูชาโอเคนะคะโอเคนะคะตกลงครบแล้วให้นักเรียนทำเป็น mind mapping หรือผัง เป็นเลขา เป็นสมาชิกเหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชานำเสนอได้เลยลูก
พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มของ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ จะมานำเสนอ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ วันมาฆบูชาเป็นวัน
ขั้นที่ 3 อธิบายและลงข้อสรุป
เป็นเดือนสาม ของปีนะคะ วันมาฆบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ดู ไม่เป็นไรลูก
วันพระธรรมเป็น เพราะพระพุทธองค์
ช่วงที่นำเสนอครูขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักใหญ่สามประการ
ได้ ครูขอ
การไม่ทำความชั่ว การทำแต่ความดี และทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ค่ะ
จาตุรงคสันนิบาต จาตุรงคสันนิบาตหมายถึง การประชุมอันประกอบด้วยองค์สี่ ได้แก่ 1. พระอรหันตสาวกจำนวน 1,250 องค์ มาประชุมพร้อมกัน 2. พระอรหันตสาวกเหล่านี้ล้วนได้รับเอหิภิกขุสัมป
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
ทา 3. พระอรหันตสาวกเหล่านี้
มาประชุม
มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 4. พระพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์อันเป็นหลักธรรมคำสอน พระพุทธศาสนาประกอบด้วย 3 ประการ คือ การไม่ทำความชั่ว การทำแต่ความดี การทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์
โอเค นะคะก่อน ใครอยาก
ฉายแจ้งสว่างเป็นสมาชิกของกลุ่มครับ
ขั้นที่ 4 ขยายความรู้
วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญดังนี้ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวันอาสาฬหบูชาคือ
อาสาฬห
ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
อาสาฬหบูชาอย่าตื่นเต้น
ข้อ 2 คือการปฏิบัติตนในทางสุดตรง
ในทางสุดโต่ง สองทาง
คือการ
ทางหย่อนและก็ทางตึงโอเค ต่อไป ทบทวนความรู้ให้นักเรียน นักเรียนก็พอจะเข้าใจ พอจะเข้าใจบ้างไหมคะลูก เข้าใจเนาะทีนี้ครูอยากจะฝากนิดนึงการที่เราเป็นคนพุทธมีหลักธรรมนะคะ เราก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันทำไมเราต้องนำไปใช้เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นการทำดีละเว้นชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบาน มันจะช่วยขัดเกลาเราเป็นการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันทำให้เราพ้นทุกข์ได้ บางทีเรามีเรื่องเครียดๆเราก็จะสวดมนต์เห็นไหมคุณยายคุณตาชอบไปวัดไปสวดมนต์ใช่ไหมคะเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในวันนี้ มันจะไม่ได้แค่ความรู้ แต่ครูอยากให้นักเรียนได้ทั้งกายทั้งใจก็คือให้มีความสุขนำข้อปฏิบัติหลักธรรมในแต่ละวันไปปฏิบัติรวมถึงการไปทำบุญที่วัดด้วยเนาะเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็จะเอาไว้แค่
ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติมากยิ่งขึ้น โดยผ่านกระบวนการกลุ่ม มีทักษะการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน นักเรียน80%ได้รับการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ผลที่เกิดกับสถานศึกษา เกิดวัฒนธรรมใหม่ในการทำงาน องค์กรมีความร่วมมือร่วมใจ